ที่บริเวณสนามหญ้าหน้าอาคารแหล่งท่องเที่ยวกองเสบียงฟาร์ม ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ นางสาวชุติพร เสชัง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ เป็นประธานในการแถลงข่าวการจัดงานเกษตร and BCG แฟร์ จังหวัดนครสวรรค์ พร้อมด้วยเกษตรจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและสื่อมวลชนร่วมการแถลงข่าว ด้วยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครสวรรค์ได้รับอนุมัติโครงการตามพระราชบัญญัติ เพื่อใช้ในการดำเนินการจัดกิจกรรม การจัดงานเกษตร and BCG แฟร์ ภายใต้โครงการส่งเสริม และพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ โดยกำหนดจัดงานขึ้นในระหว่างวันที่ 7-11 เมษายน บริเวณสนามด้านหน้าแผนกอาหารสัตว์ กองการสัตว์และเกษตรกรรมที่ 3 กรมการสัตว์ทหารบก ตำบลนครสวรรค์ออก อำเภอเมืองนครสวรรค์ ซึ่งกิจกรรมในงานประกอบด้วย นิทรรศการเกี่ยวกับนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการเกษตร ข้าว มันสำปะหลัง และอ้อยโรงงาน การฝึกอบรมการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร และการสาธิตความรู้ทางการเกษตร รวมทั้งมีการจัดประกวดผลผลิตทางการเกษตรจำนวน 3 ชนิดพืช ได้แก่ฝรั่งกิมจู มันสำปะหลังโรงงาน และกระเช้าพืชผักสวนครัว